การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนางสาวฐิติยาพร พิภาค ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนสันทรายวิทยาคม ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชั่วโมงสอนตามตารางสอนรวมจำนวน สิบสี่จุดแปดห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้รวมจำนวน สองจุดสี่เก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา รวมจำนวน สี่จุดเก้าแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น รวมจำนวน ศูนย์จุดแปดสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชั่วโมงสอนตามตารางสอนรวมจำนวน สิบแปดจุดสองหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ รวมจำนวน สองจุดสี่เก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา รวมจำนวน สี่จุดเก้าแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น รวมจำนวน ศูนย์จุดแปดสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ได้วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด นำไปพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย ห้า ทสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนสันทรายวิทยาคม เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เป็นไปตามศักยภาพ ส่งผลให้คุณภาพการจัดการเรียนรู้สูงขึ้น หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ที่ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง หนึ่งจุดสี่ สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ โดยสร้างสื่อการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ สร้างเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดรายวิชา ตรงตามหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่ตั้งไว้ วัดประเมินผลโดยวิธีหลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ เน้นการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ โดย ศึกษาข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาสาเหตุ หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อผู้เรียน หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน โดยจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมทักษะการอ่าน จัดมุมเกมสำหรับพัฒนาทักษะการคิดของผู้เรียน หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ในระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ได้สอดแทรกเรื่องคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ให้แก่ผู้เรียน อีกทั้งแก้ไขปัญหาผู้เรียนที่เข้าห้องสาย โดยการค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยการสร้างข้อตกลงกับผู้เรียนทุกครั้ง ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในที่ปรึกษา และผู้เรียนในรายวิชา โดยมีข้อมูลเป็นปัจจุบัน ตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ออกเยี่ยมบ้านผู้เรียน ใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล ประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาของผู้เรียน สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูที่ปรึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และมีการดำเนินการช่วยเหลือผู้เรียน โดยบันทึกข้อมูลส่วนตัวของผู้เรียนแต่ละคนที่สอน และสรุปเป็นสารสนเทศเพื่อทราบคุณลักษณะของผู้เรียน จัดกลุ่มสำหรับการวางแผนในการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาชิ้นงานของผู้เรียน สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่งานหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้และนิเทศการศึกษา โดยมีหน้าที่ตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย และปฏิบัติหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนในองค์ประกอบที่ห้า สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ ได้ประสานความร่วมมือกับครูที่ปรึกษาของห้องเรียนที่รับผิดชอบสอน ในการติดตามผู้เรียนที่ยังขาดส่งชิ้นงาน หรือสอบวัดการประเมินในเนื้อหาต่างๆ รวมไปถึงผู้เรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การเรียนรู้ โดยแจ้งให้ครูที่ปรึกษาช่วยส่งข้อมูลผู้เรียนที่ต้องการได้รับการพัฒนา ให้กับผู้ปกครองของผู้เรียน เพื่อช่วยกันกำกับติดตามผู้เรียน อีกทั้งประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ผ่านช่องทางต่างๆ อาทิกลุ่มไลน์ ติดตามการเรียนรู้หลายช่องทาง ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ได้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาครูแกนนำด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย สู่การปฏิบัติระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้ iPad ในการจัดการเรียนรู้ จัดโดยบริษัท Apple เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาเครือข่ายผู้นิเทศภายในสถานศึกษา ในวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ เข้าร่วมโครงการวิจัยระดับจังหวัด โครงการวิจัยเรื่องการศึกษาองค์ประกอบของการเรียนการสอนแบบ Active Learning กรณีจังหวัดเชียงใหม่ โดยกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้เชี่ยวชาญประเมินคลังทรัพยากรเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องอาชีพตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ สำหรับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มเพื่อพัฒนาด้านวิชาชีพ สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาจัดการเรียนรู้ โดยได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามรูปแบบ Active Learning นำความรู้ทางด้านเทคโนโลยี มาใช้พัฒนาสมรรถนะและศักยภาพของผู้เรียนให้สูงขึ้น หนึ่ง สอง สาม ข้อหนึ่ง ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาการอ่านคิดวิเคราะห์ รายวิชาภาษาไทย ห้า ท สองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบแมคโครโมเดล ร่วมกับกระบวนการกลุ่ม สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และปัญหาของผู้เรียน การอ่านมีความสำคัญต่อการเรียนรู้ เพราะการอ่านเป็นพื้นฐานแรกของการรับสาร ด้วยเหตุนี้ จึงมีแนวคิดในการพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม อ่านคล่อง อ่านจับใจความสรุปสาระสำคัญได้ และสามารถคิดวิเคราะห์ และมีความสามารถอ่านขั้นสูงได้ รูปแบบการจัดการเรียนรู้ แมคโครโมเดล แมคโครโมเดล คือรูปแบบการจัดการเรียนรู้สำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมี ห้า ขั้นตอนได้แก่ ขั้นสร้างแรงจูงใจ ขั้นการเรียนรู้โดยตรง ขั้นสรุปองค์ความรู้ ขั้นรายงานและนำเสนอ และขั้นการเผยแพร่ความรู้ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ตามหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สอง ศึกษาคำอธิบายรายวิชาภาษาไทย ห้า ท สองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เพื่อนำไปออกแบบการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้การอ่าน จำนวน สิบสอง ชั่วโมง โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบแมคโครโมเดล ร่วมกับกระบวนการกลุ่ม สาม ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้การอ่าน รายวิชาภาษาไทย ห้า ท สองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน สิบสอง ชั่วโมง โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบแมคโครโมเดล ร่วมกับกระบวนการกลุ่ม สี่ จัดทำใบงานและสื่อการจัดการเรียนรู้ ห้า นำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ หก ประเมินผล เจ็ด นำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาสื่อและกระบวนการ ในการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้การอ่าน จำนวน สิบสอง ชั่วโมง ได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้จำนวน สี่ แผนการจัดการเรียนรู้ ประกอบด้วย หนึ่ง แผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องการอ่านเพื่อวิเคราะห์และพิจารณาประเมินค่าบทความ จำนวน สาม ชั่วโมง สอง แผนการจัดการเรียนรู้เรื่อง การอ่านเพื่อวิเคราะห์และพิจารณาประเมินค่าบทเพลง จำนวน สาม ชั่วโมง สาม แผนการจัดการเรียนรู้เรื่อง การอ่านเพื่อวิเคราะห์และพิจารณาประเมินค่านิทาน จำนวน สาม ชั่วโมง และ สี่ แผนการจัดการเรียนรู้เรื่อง การอ่านเพื่อวิเคราะห์และพิจารณาประเมินค่ากวีนิพนธ์ จำนวน สาม ชั่วโมง ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ จากการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย ห้า ทสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบแมคโครโมเดล ร่วมกับกระบวนการกลุ่ม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ จากการดำเนินการพบว่า ก่อนได้รับการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคะแนนเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด ของคะแนนเต็ม หลังจากได้รับการจัดการเรียนรู้ทั้ง สี่ แผนการจัดการเรียนรู้ ได้ค่าเฉลี่ยคะแนนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดสี่ ของคะแนนเต็ม สอง ผู้เรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ จากการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย ห้า ทสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบแมคโครโมเดล ร่วมกับกระบวนการกลุ่มในระดับมากขึ้นไป จากการดำเนินการพบว่า จากแบบสำรวจความพึงพอใจ ผู้เรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้ในระดับมากที่สุด ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงคุณภาพ หนึ่ง ผู้เรียนที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ จากการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้การพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย ห้า ทสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบแมคโครโมเดล ร่วมกับกระบวนการกลุ่ม มีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ สอง ผู้เรียนที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ จากการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย ห้า ทสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบแมคโครโมเดล ร่วมกับกระบวนการกลุ่ม สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ กิจกรรมและผลงานที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอน การถ่ายทอดแนวคิดจากการอ่านบทความเรื่องอำเภอสันทราย โดยผู้เรียนได้ถ่ายทอดผลงานออกมาในหลายรูปแบบ อาทิ คำประพันธ์ ภาพวาด เป็นต้น การสร้างสรรค์ผลงาน การเขียนนิทาน และการเล่านิทานของผู้เรียน